ขณะที่พี่เริ่มที่จะลดน้ำหนักแบบจริงจังออกกำลังกายอย่างจริงจังเนี่ย
ครับ
เกิดอาการท้อบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ผมชอบมากเลยประเภทว่าชี้หน้ามึงมันโม้
ครับ
เพราะผมเขียนใน Facebook ว่าผมจะลดให้เหลือ 80ไอ้เพื่อนอีกคนนึงซึ่งไม่ค่อยสนิทกันก็เขียนมันโม้
ครับ เอ อ
โอ้อย่างนี้อยู่ผมยิ่งชอบ
จริงชอบ
เพราะว่ามึงยิ่งกดดันกูยิ่งต้องทำให้ได้เพราะกูต้องทำให้ได้
โอ้สุดยอด ครับ
ผมก็ลดเลย
ครับ
ก็เริ่มลดเลยก็ผมก็จะพยายามพอลงที2-3 โลผมก็จะไปชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนัก
แล้วก็ถ่ายลงไว้ลงนะ เพื่อเป็นการตีกรอบตัวเองว่า
<laughs> เออ
ถ้ามึงพูดแล้วทำไม่ได้คือมึงเป็นหมา
เออ
เพราะมึงพูดว่ามึงต้อง80 โล
ครับ
มึงทำไม่ได้คือมึงหมาผม
อ่า
ก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ผมไม่อยากเป็นหมา
นะครับ
ผมอยากเป็นแมว
ความตั้งใจสุดยอดเลยพอหลังจากวันนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่ที่พี่กะจะลดจาก 98 กิโลกรัมจนมาถึงในระดับ 76 กิโลกรัม 77 กิโลกรัมณในปัจจุบันนี้ครับ
จำแม่นเพราะว่าเมื่อ วันที่8 กุม วันที่10 กุมภาพันธ์ปี61ผมน้ำหนัก
ครับ
98จาก103เพราะว่าลดกินน้ำอัดลมมาเหลือ98 แล้วก็ผ่าตัดวันที่
ได้ ครับ
10 กุมภาพันธ์ปี 61จนมาทั้งมาอยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
วันที่18 กุมภาพันธ์ปี
ครับ
62ตอนนั้นผมหนัก85จำได้แม่น
อย่าแม่นเลย
เพราะว่าช่างอยู่ประจำก็ จาก100 กิโลมาที่90 กิโลเนี่ยง่ายมาก
ง่ายมาก
เพราะว่าคุณบวมด้วยน้ำด้วยไขมันที่มันเป็นเปลวคือเหมือนมันหมูที่มันเป็นเปลวอะแต่พอคุณลดไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี
2 ปีโอ้โหแบบออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วก็ลดเขาเรียกว่าหวานมันทอดแล้วอาหารอะไรบ้างที่พี่รับประทานภายหลังจากที่ตั้งใจอย่างจริงจังอ่ะมันทำให้พี่ได้
2 ปีได้ เรียกว่า
ลด
ถ้าคุณเห็นหุ่นผมแล้วคุณจะต้องบอกว่ามันเหมือนกับ
ได้รวดเร็วขนาดนี้ คือทุกคนจะได้เห็นแน่นอนเพราะผมจะโพสต์ลงใต้คลิปให้ทุกคนเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ว่าเกิดความแตกต่างกันอย่างไร
เหมือน จากคนที่ จากที่เคยชอบถ่ายรูปนะพี่
ครับ
มันเหมือนตัวเองเป็นอึ่งอ่างอ่ะ
<laughs> พี่มีวลีคำหนึ่งที่พี่พูดกับผมครั้งก่อนเรื่องลูกแตงโมหรืออะไรนะ
นะ อ๋อ
อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อพุงแอปเปิ้ล
พุงแอปเปิล ครับประมาณนั้นนะครับ
โอ้มันพอถ่ายรูปมันเกิดไอ้รูปนี้เราก็ไม่เคยลงรูปตัวเองครับเพราะว่ามันไม่มีความน่าดู
ครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงผมจะลงรูปให้ดูเลยข้างล่างว่าการเปลี่ยนแปลงการวิวัฒนาการของพี่ปิ๊กเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วความตั้งใจจริงในการลดน้ำหนักของพี่ปิ๊กเนี่ยมันเห็นผลและทำให้ ไอ้พวกเราเห็นในทุกวันนี้
ง่ายๆครับก็คืออันดับแรกคุณจะต้องมีวินัยก่อน
ครับ มีวินัยก่อน
ก็คือผมไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะ ผมฟัง FM 99 ทุกวัน
ครับ
ช่วงเช้าก็จะมีคุณหมอมาคุยนะ
อืม
เขาก็จะคุยว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็รู้แล้วอ๋อ
ครับ
ศรัตรูของความผอมมันก็คือหวานมันเค็ม
หวานมันเค็ม
หวานนี่ก็คือพอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ทอดด้วย
ของทอดทุกอย่าง
ครับ
ก็2 ปีมาเนี่ยผมกินของทอดไม่ถึง20 ครั้ง
อื
ส่วนมากก็จะมีวันหิวก็หนักๆก็อาจจะมีไก่ทอดน่องนึง
ม มันอร่อยนะพี่ มันหวานนะพี่
ห้าม ล่าสุดเร็วๆนี้ก็ไปหลงกินข้าวเม่าทอดแถวบ้านตรงนี้อร่อยมากหน้าเซเว่นเนี่ย
<laughs>
กินไป3 แพ3 แพคือ9 ลูก ด้วยความที่ไม่เคยกินของทอดมาก่อนแล้วไอ้กูออกกำลังกายได้เหมือนเดิมนี่หว่ากูก็วิ่งทุกวัน
เออ แล้วครั้งก่อนให้อื
ก็พอมันโดนไปแล้วมันก็อย่างนี้พี่มันกระตุ้นต่อมที่เคยอยากมันเหมือนกับผีมันหลับอยู่อะ
ม เออ เออก็ปลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าวิ่งอยู่3 วันน้ำหนักไม่ลง
ครับ
ผมก็มานั่งถอด square root ใจว่าทำไมมันถึงไม่ลงอ๋อเพราะร่างกายของเราเนี่ย
เออ สี่เป็นสองสองเป็นหนึ่ง
ไม่ใช่ เพราะร่างกายเราเนี่ยมันต้องมาย่อยข้าวเม่านี่ก่อนไง
<laughs> ครับเออ
คราวนี้มันก็เลยไม่ย่อยไขมันของเราตามปกติเพราะข้าวเม่าเป็นน้ำมันล้วนๆผมก็เลย
เออเออ ครับผมก็คือเออ
โอเคพอดีกว่า